ครับตอนนี้สุดคำบรรยายนะครับ มันสวยงามขนาดไหนท่านดูได้เลยนะครับ นี่คือน้ำตกแซปองลายนะครับ ดูนะครับ ด้านซ้ายมือตกมาสูงเลยมาก สูงมากเลยนะครับนี่แต่ละคนก็เก็บภาพเก็บบรรยากาศนะครับ ครับชี้ขึ้นบนฟ้าอีกแล้วครับเจ้าก็ฟาร์มนะครับคิดถึงเมีย <laughs> ผมอยากให้ท่านได้ฟังเสียงนะครับ เสียงน้ำตกนะครับ แล้วก็ละอองน้ำนะครับ เข้ามา ดูกันยาวๆเลยครับ2 นาทีเลย ดูกันยาวๆเลยครับ ให้คุณบุตรกินเลยครับ2 นาที ระวังระวังระวังไม่ต้องไปพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว ไม่ต้องไปพอแล้ว อันตราย นี่คือชีวิตมนุษย์เรานะครับ ต้องการหาความสุข นะครับไม่รู้ว่ามนุษย์เรา จะหาตรงไหนบางคนคิดได้ก็ทำไม่ได้ บางคนก็ไม่มีโอกาสไม่มีเวลานะครับ2 นาทีนะครับจัดให้คุณบุตริน นะครับ ตอนนี้ น้ำตกแซปองไลนะครับ ดูเบียร์ลาวนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ จัดให้เลย2 นาทีนะครับ ดูมาทางนี้บ้างนะครับ เพื่อนๆนะครับกำลังดู นะครับ แล้วก็จับภาพบรรยากาศ นะครับ มุมคนแต่ละมุมนะครับ ไม่อยากจะให้ภาพนี้ลางเลือนไปหายไปนะครับ ก็พยายามเก็บเอาไว้เป็นภาพ ที่ระลึกนะครับผมเอาโอเคครับ